ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่มาเยี่ยมชมบ้านเฮาซึ่งในประเดี๋ยวนี้ก็มีเหลือเจียงแสนของเฮาเนี่ยเป็นที่สุดท้ายของบ้านเฮานะครับผม
ใช่นะเจ้าเนาะหลังจากที่ไปแอลกันที่อื่นมานะเจ้าเนาะ
ใช่
มาถึงเจียงแสนเฮาก็เป็นแหล่งที่สุดท้ายส่งท้ายปีเก่าละ <laughs> ส่งท้ายปีใหม่
นะปีใหม่เสร็จแล้วหมู่เฮาก็จะกลับไปที่ทำงานกันพักผ่อนกันนะรวมไปทำงานจริงๆเป็นตั้งแต่ตะวามาแล้วนะ
ปีใหม่เมืองของเฮาเจ้า เจ้า เจ้า
ได้ก็ครับเพลงได้ก็ ออกมาแล้วครับผม จะลำได้ก็ได้นะเลยนะ <laughs> อันนี้คือว่าลำกระด้งนะ
เจ้า
โอ้น้องส่งเสียง ขับพ้องเป็นทำนองอันมวนมวนขอเชิญชวนพวกอายเมื่อลีนเด ยามเสียงความบ้านน้องเด้อ อายเอ๋ยคันอายมา ยามเยี่ยมน้องสมซื่น ยินดีมีหลายอัน ยกน้ำน้องสีพาไป เยี่ยมทงให้หิน ของเขาโบราณเฮาได้สร้างก่อยามได้เมื่อ พบพ่องามแท้ดังสาลือได้เด้อคนงามเออ อายเอ๋ยเสียงขวางเฮา เดี๋ยวนี้เจริญดีกว่าแต่เก่ามีหลายอัน เด่นเก่ากำลังสร้างพัฒนา ภาษาเรา ผมเอาสามัคคีทุกคนเผ่า ร่วมแห่งกัน ก็สร้างเมืองบ้านคงเจริญได้เด้อคนงามเออ อายเอ๋ยอ่อนซอนนกอีเอี งได้บินแซว หากิน บินไปตามเวหาเที่ยวสมแซวไม้ตามทงไห้ หินกวงเสียงกวงแสนส งา คุ้งโลกา คำทองสอนแท้เมื่อพบเห็น แท้ เด้อคนงามเอ่ย โอ้น้องพี่น้องเฮา เอามงทุกทุกปีก็มวนซื่นบุญกินเจียง คึกคืนหักษาไว้แม่นสืบมาบ่ได้ไหล ลาทิมประเพณีแต่เก่าก่อนเบาเศร้าแอ แอมฟอนสะอ่อนเทมวนอี ลีเสียงกวางบ้านเฮา เออ อายเอ๋ยหากอายเมื่อ ยามน้องสีผ้าเที่ยว สมบุญฟังเสียงคาบ เสียงขวงแบบพื้นเมืองเฮาแท้มีเสียงแคนเสียงคองเสียงกองและเสียงปีทั้งเสียงซอ ยินอ้อยใจละห้อยวังหา หนึ่ง ได้ เด้อคนงามเออ โอ้นอนางขอเซินส่วนอายได้เมื่อแว เมื่อยามขอเซินสายคนงามเที่ยวยามเบิ่งดูอายคันสนใจ เซินสายเสียงควงจังแม่นมวนใจจริงนาง ฮับตอนอวนอายผู้สู้คนใด เด้อคนงามเอ่ยลาลงพอนี้แล้ว
โอ้โห
โอ้
จบไปแล้วครับขอเสียงปรบมือดังๆแห่งกำครับผมเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวไทยเฮานะประเดี๋ยวนี้ขอบคุณครับผม
รำกระด้งเลยเจ้า เจ้า